ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ 20 ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับบายสีก็อยากจะบอกวันเวลาที่บายสีอัดคลิปนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับบายสีจะอัพคลิปนะครับก็คือวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ส่วนเวลานะครับตอนนี้อาจจะยังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย บายสีจะอัดคลิปแน่ๆส่วนในวันเสาร์อาทิตย์ตอนนี้บายสียังไม่สามารถจัดการเวลาได้นะครับให้มันเป็นเวลาที่ว่างนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ 20 กันเลยดีกว่าครับอโดนิสทรุดตัวลงทันทีที่ดาบแทงทะลุตัดขั้วหัวใจ กัตมองร่างของยุวกษัตริย์ที่ค่อยๆทรุดตัวลงจากการโจมตีของเขา กัตที่พบเห็นความตายมาจนชินตา แววตาของคนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรกัตจำไม่ได้แล้วแต่ในเวลานี้ใบหน้าของยุวกษัตริย์นั้นทำให้กัตถึงกับนิ่งตะลึงไป มือที่สั่นระลิกของเด็กน้อยที่กำลังใกล้จะตาย ได้เอื้อมออกมา กัตได้จับมือของเขาเอาไว้พร้อมกับพยายามเรียกสติของเด็กคนนั้นไว้ แต่แทนคำตอบ เลือดได้สำลักออกมาจากปาก ร่างกายที่สั่นไหววาระสุดท้ายของชีวิตยุวกษัตริย์ได้มาถึงแล้ว มือของเขาได้หลุดออกจากการจับของกัตพร้อมกับร่างที่หยุดไหวติง ร่างของเด็กน้อยได้แน่นิ่งไป กัตที่ทำอะไรไม่ถูกอยู่นั้น ได้แต่ยืนนิ่ง มือของเขาที่สัมผัสกับเด็กน้อยเมื่อคู่ เขายังรู้สึกถึงสัมผัสนั้นสัมผัสที่วิงวอนร้องขอการมีอยู่ของชีวิต งานลอบสังหารมันเป็นอย่างนี้เองสินะ ส่วนลึกในจิตใจของกัตตอนนี้มันช่างสับสนกับการกระทำที่เขาได้ทำอยู่ในเวลานี้ เด็กที่ช่างเหมือนเขาในอดีตคนนี้ทำไม เขาต้องมาตายด้วยน้ำมือของเขา กัตที่กำลังตระหนักถึงสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไปอยู่นั้นก็มีทหารเวรที่ได้ยินเสียงเอะอะวิ่งขึ้นมาเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พวกทหารเหล่านั้นก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น คนร้ายในชุดคลุมได้ทำอะไรบางอย่างกับนายน้อยของพวกเขาซะแล้ว กัตในตอนนี้ที่รู้ตัวดีว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปจะต้องถูกล้อมจับได้แน่ๆ กัตพุ่งสังหารทหารยามเหล่านั้นพร้อมกับรีบหลบหนีในเวลานั้นทันที ตอนนี้ภายในวังเริ่มวุ่นวายแล้ว ข่าวคนร้ายที่ลอบเข้ามาในปราสาทรู้ถึงหูฮัสสันมหาดเล็กผู้จงรักภักดีต่อยุวกษัตริย์ เมื่อทุกคนไปถึงภาพที่ทุกคนเห็นคือร่างที่ไร้วิญญาณของสองพ่อลูกเลือดขัตติยะ ฮัสสันถึงกับนิ่งเงียบพูดไม่ออกกับสิ่งที่เห็น คนร้าย มันช่างโหดร้ายยิ่งนัก ฆ่าพ่อเขายังไม่พอเด็กตัวเท่านี้มันก็ยังฆ่าได้ฮัตสันเปรยขึ้นพร้อมเอื้อมมือไปลูบที่หน้าของอโดนิสที่ตายทั้งที่ยังลืมตาอยู่ ดวงตาที่มีน้ำตาไหลฉาบออกมานั้นมันช่างเป็นภาพที่สะเทือนใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต เขาก็ยังไม่เคยเห็นรอยยิ้มของผู้เป็นพ่อของเขาเลย ฮัตสันพูดพร้อมกับประคองใบหน้าของนายน้อยของเขา แล้วเขาก็ได้บอกแก่ทหารยามทุกคนว่าให้เร่งจับตัวคนร้ายมาให้ได้ คนร้ายในตอนนี้ได้ออกมาด้านนอกแล้ว และตอนนี้กำลังไล่ฆ่าลุกไล่อยู่กับทหารทุกคนที่กำลังไล่ล่าเขาอยู่ การลอบเข้ามานั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลยแต่ตอนกลับออกไปมันคนละเรื่องกัน ทหารที่วางกำลังอยู่เต็มพื้นที่แล้วในตอนนี้ พลธนูกองหนึ่งที่ถูกเรียกมาเพื่อลดการสูญเสียจากการเข้าปะทะกับคนร้ายที่มีฝีมือสูงและเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่านี่คือคำสั่งที่จะจับตาย พลธนูได้ยิงใส่เขาทันทีที่พบเห็นลูกธนูดอกหนึ่งได้พุ่งปักไปที่แขนของเขาการบาดเจ็บที่เพิ่มขึ้นยิ่งอยู่นานยิ่งไม่เป็นผลดีต่อการหลบหนีกัดกระโดดลงมาจากกำแพงของคฤหาสน์ที่สูงนั้นร่างของเขาตกกระทบไปบนกิ่งไม้ก่อนจะร่วงลงสู่พื้นเบื้องล่าง เมื่อมาถึงอีกด้านหนึ่งของกำแพงกัดสังเกตเห็นอุโมงค์ระบายที่มีรั้วกั้นอยู่ใต้ฐานกำแพงหลังพุ่มไม้เล็กๆมันคือทางน้ำใต้ปราสาทนั่นเองในเวลาเป็นตายนั้นเขาไม่มีเวลาที่จะให้คิดมาก เขาถีบรั้วกั้นเล็กๆนั้นโดยแรงลูกกงได้หลุดออกเปิดช่องให้กัดสามารถลอดตัวผ่านเข้าไปได้ ในเวลาที่จวนเจียนเช่นนี้ทางหนีที่ไม่มีทางให้เลือกมากนักกัดรีบกระโดดลงไปที่ทางน้ำใต้ดินนั้นทันที แต่ด้วยพื้นที่เต็มไปด้วยน้ำและอุโมงค์ที่มืดมิดกัดที่กระโดดลงไปไม่สามารถที่จะยืนระยะกับพื้นได้ กัดลื่นล้มลงในอุโมงค์ทางน้ำใต้ดินนั้นหัวของเขาได้ฟาดเข้ากับผนังอุโมงค์โดยแรง และเขาก็ได้หมดสติไป ในสติที่เลือนลางของเขาเสียงดาบที่ดังกระทบกันได้แว่วเข้ามา ใครสองคนกำลังซ้อมดาบกันอยู่ และกัด ก็ได้เห็นตัวเองในวัยเด็กที่กำลังซ้อมดาบอยู่กับกันวิโน กันวิโนผู้เป็นทั้งพ่อและครูของเขา ในห้วงเวลาแห่งความฝันนั้นกัดได้พยายามซ้อมอย่างจริงจังและเต็มที่มาก ไม่ใช่เพื่อชนะกันวิโน แต่เพื่อให้กันวิโนได้เห็นถึงความตั้งใจความพยายามและยอมรับเขาชื่นชมในตัวเขาบ้าง แต่แล้วเงาหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เจ้าปีศาจร้ายซอสตนนั้นนั่นเองตอนนี้มันได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขาและกันวิโน ดาบที่กำแน่นอยู่ในมือสายตาที่มองมาอย่างมุ่งร้ายทำให้เขาและกันวิโนได้แต่ยืนนิ่งตะลึงไป ซอสปีศาจร้ายได้เงื้อดาบในมือฟันฉับเข้าไปที่คอของกันวิโน หัวของกันวิโนได้หลุดขาดกระเด็นในทันที กัตในวัยเด็กที่เห็นหัวที่ขาดกระเด็นของกันวิโนตกอยู่ต่อหน้าต่อตาเขา กันวิโนผู้เปรียบเสมือนพ่อของเขา เขาพุ่งตรงเข้าใส่ซอสในทันทีแต่เสี้ยวนาทีนั้น กัตในวัยเด็กก็แว่วได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในใจของเขา เสียงนั้นร้องห้ามเขา ร้องห้ามไม่ให้เขาโจมตีเจ้าปีศาจร้ายนั้น แต่แล้วดาบเล่มใหญ่ในมือของซอสก็แทงพุ่งทะลุร่างของเขา ในฝันนั้นกัตเห็นเขาได้ล้มลงขาดใจตายต่อหน้าปีศาจร้ายตนนั้น แต่แล้ว ในฝันร้ายนั้นก็ค่อยๆเผยให้เห็นถึงใบหน้าที่ชั่วร้ายของปีศาจร้ายตนนั้น มันไม่ใช่ซอส แต่มันคือกัตที่ชั่วร้าย นี่เขาเป็นปีศาจร้ายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ กัตตื่นขึ้นร่างกายของเขาติดคาอยู่ที่ท่อนไม้ใต้อุโมงค์น้ำ หัวที่ได้รับการกระทบกระเทือนจากแรงกระแทกนั้นทำให้กัตถึงกับอาเจียนออกมา เขาเริ่มสำรวจตัวเองถึงอาการบาดเจ็บ แขนที่ถูกยิง หัวที่แตกจนเลือดไหลอาบไปทั่วหัว เรามาทำอะไรอยู่ที่นี่กันนะ กัตค่อยๆเคลื่อนตัวเพื่อหาทางออกจากอุโมงค์ระบายน้ำแห่งนั้น ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่งในวิมดัม พิพินโคคัตจูโดแคสกาและลิเคโดได้ดื่มกินกันอยู่ พวกเขากำลังพูดถึงงานเลี้ยงฉลองที่กำลังจัดขึ้นในปราสาทโดยมีกีฟีดได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานด้วย แต่ในระหว่างนั้นระหว่างที่โคคัตกำลังพูดคุยอยู่กับลิเคโดอยู่นั้นลิเคโดก็ได้ถามหากัตเพราะตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครได้พบเจอกัตเลย โคคัตได้พูดดักคอลิเคโดว่า กัตก็คงแอบไปฝึกดาบคนเดียวเหมือนอย่างที่ผ่านมา แต่แคทก้าที่คาดเดาว่ากัตพยายามหลบเลี่ยงที่จะพบหน้าตนเองนั้นได้สังเกตว่ากัตตอนนี้อยู่ที่หน้าประตูทางเข้า กัตปรากฏตัวขึ้นในสภาพเปียกปอนร่างกายบาดเจ็บฟกช้ำ แคทก้าที่เห็นกัตนั้นก็ได้เดินตรงเข้าไปหากัตทันที พร้อมกับต่อว่ากัตถึงกำหนดการของวันนี้ที่กองพันของกัตต้องเข้าร่วมซ้อมรบแต่กัตกลับหายตัวไปทำให้การซ้อมรบในวันนี้ต้องวุ่นวาย เมื่อแคทก้าเข้ามาใกล้ๆก็ยิ่งได้พบเห็นสภาพกัตได้ชัดเจนขึ้น แคทก้าถามกัตถึงสาเหตุที่ทำให้กัตตกอยู่ในสภาพนี้ แต่กัตตอบคำถามของแคทก้าด้วยการถามหากีฟีด แคทก้าได้บอกกับกัตถึงงานเลี้ยงที่เจ้าหญิงชาร์ลอตจัดขึ้นและกีฟีดที่ถูกเชิญไปเป็นแขกในงานกัตไม่ได้รอฟังแคทก้าอธิบายจนจบเขาเดินหันหลังจากไปโดยที่แคทก้าก็ได้สังเกตเห็นรอยบาดเจ็บที่แขนกัตรอยนั้นคือรอยธนูณตำหนักกุหลาบที่จัดงานเลี้ยงของเจ้าหญิงชาร์ลอต กัตได้เดินมาถึงหน้าทางเข้าแล้ว กัตได้เดินขึ้นไปตามบันไดที่ทอดยาวไปจนถึงลานน้ำพุเบื้องหน้า เพราะไฟที่ส่องสว่างอยู่ภายในงาน ทำให้กัตที่อยู่บนบันไดที่มืดมิดและลาดชันได้สังเกตเห็นกีฟีดอยู่ที่ปลายทางที่สว่างไสวนั้น แต่ก่อนที่กัตจะทันเรียกกีฟีดเขาก็ได้สังเกตว่ากีฟีดไม่ได้อยู่ตามลำพัง กรีฟีดและเจ้าหญิงชาร์ลอตในเวลานี้ยืนเคียงข้างกันอยู่ข้างน้ำพุขนาดใหญ่ด้านบนสุดของบันไดทางเดิน งานเลี้ยงที่จัดขึ้นแขกขุนนางในงานต่างเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่ตอนนี้เจ้าภาพกลับไม่ได้อยู่ในงาน กรีฟีดและเจ้าหญิงชาร์ลอตได้ออกมานอกงานปาร์ตี้ที่พลุกพล่านนั้น กรีฟีดใช้ผ้าคลุมของเขาปูกับขอบบ่อน้ำพุเพื่อให้เจ้าหญิงทรงนั่ง กัตที่กำลังจะเดินขึ้นไปหากีฟีดก็ต้องหยุดชะงักเพราะมือหนึ่งได้จับเอาไว้ที่บ่าของเขา แคทก้านั่นเองเธอได้บอกกับกัตถึงการเข้าไปหากีฟีดที่มีเจ้าหญิงชาร์ลอตอยู่ด้วยในสภาพนี้เธอไม่ต้องการให้กัตสร้างความอับอายให้แก่กีฟีด เธอแนะนำกับกัตว่าถ้าอยากจะเข้าไปหากีฟีดก็ควรให้กีฟีดคุยกับเจ้าหญิงชาร์ลอตให้เสร็จเสียก่อน พร้อมกันนั้นแคทก้าก็ได้หยิบมีดสั้นที่พกติดตัวกัตมาตัดแขนเสื้อของตัวเองเพื่อทำแผลให้กับกัต กรีฟีดและเจ้าหญิงชาร์ลอตที่กำลังพูดคุยกันตามลำพังนั้น ได้คุยกันถึงงานเลี้ยงที่ถูกจัดขึ้น โดยมีพ่อของเธอเป็นคนแนะนำให้จัดงานเลี้ยงนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนที่เหน็ดเหนื่อยจากสงครามที่ยาวนานนั้นได้พักผ่อน เจ้าหญิงชาร์ลอตมองว่างานเลี้ยงนี้ยังมีวันจบต่างกับสงครามที่กำลังปะทุขึ้นอยู่ในตอนนี้ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เจ้าหญิงชาร์ลอตได้พูดถึงความโหดร้ายของเหล่าบุรุษที่ชอบทำสงครามกรีฟีดเห็นด้วยกับความคิดของเจ้าหญิงชาร์ลอตและกรีฟีดก็ได้บอกถึงความจำเป็นนั้นว่า สงครามนั้นมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายก็จริง แต่ทั้งหมดนี้ก็ทำไปเพื่อการปกป้องหรือช่วงชิงเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญนั้น ไม่ว่าจะเป็นปกป้องแผ่นดินคนที่เรารักครอบครัวหรือช่วงชิงแผ่นดินนั้นมาทั้งหมดคือสิ่งที่สำคัญทั้งสิ้นแต่ก่อนที่เราจะมีสิ่งสำคัญนั้นได้เราต้องหาบางสิ่งบางอย่างของตนเองให้พบเจอเสียก่อน บางสิ่งอย่างนั้นเหรอ เจ้าหญิงงงกับคำพูดนี้ ความฝันพะยะค่ะ กรีฟีดตอบ ความฝันของคนเรามีหลายรูปแบบทุกคนล้วนแต่มีความฝัน ไม่เกี่ยวกับชาติตระกูลหรือยศถาบรรดาศักดิ์ความฝันนั้นจะเป็นจริงได้หรือไม่บางครั้งก็ต้องยอมเสียสละอะไรไปบ้าง การใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆโดยไร้ความฝันนั้นเป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ กรีฟีดพูดขึ้นอย่างหนักแน่นในขณะที่กัตที่อยู่ในมุมมืดของบันไดนั้นฟังอยู่ เจ้าหญิงชาร์ลอตชื่นชมกรีฟีดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เธอคิดว่ากรีฟีดคือเจ้าชาย แต่ภายหลังถึงแม้ว่าเจ้าหญิงจะรู้ว่ากรีฟีดคือคนธรรมดา แต่ความชื่นชมนั้นก็ไม่ได้จางหายไป คำชื่นชมกรีฟีดนั้นด้วยความที่เป็นผู้หญิง แคทก้าจึงรู้สึกไม่พอใจเจ้าหญิงอยู่บ้าง เจ้าหญิงชาร์ลอตได้พูดถึงความเป็นผู้นำที่ทำให้กองพันเหยี่ยวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ กรีฟีดได้กล่าวว่าทุกคนในกองพันเหยี่ยวคือผองเพื่อนของเขา ผองเพื่อนที่ยอมเสียสละตนเองเพื่อความฝันของกรีฟีด แต่เพื่อนในความหมายของกรีฟีดนั้นมันแตกต่างออกไป เพื่อนในมุมมองของเขาคือคนที่ไม่ยึดติดกับความฝันของคนอื่น กล้าที่จะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับใครทุกคนที่กล้ามาท้าทายกับความฝันนั้น เพื่อนคือคนที่เท่าเทียมกันในสายตาของกรีฟีด ประโยคนี้ของกรีฟีดทำให้กัตถึงกับตะลึง กัตไม่เคยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ กัตมีชีวิตอยู่เพื่อกรีฟีด เขาเสี่ยงตายเพื่อกรีฟีด เขายอมทำงานสกปรกเพื่อกรีฟีด แต่นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่เพื่อนของกรีฟีด เพราะเขาไม่มีความฝันอะไรเลย เขาจึงไม่เคยเป็นผู้ที่เท่าเทียม เขาได้แค่วิ่งตามหากองไฟที่มอบความอบอุ่นและที่พักพิงให้แก่เขา เพื่อทดแทนอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปในวัยเด็ก แคทก้ามองดูกัตอย่างประหลาดใจที่กัตดูสงบและดูครุ่นคิดอะไรมากกว่าปกติ แต่ในขณะนั้นเอง ขณะที่กีฟีดและเจ้าหญิงชาร์ลอตกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น นางกำนันก็รีบวิ่งมารายงานอะไรบางอย่าง ข่าวการลอบสังหารแม่ทัพยูริอูสและอโดนิสทำให้เจ้าหญิงชาร์ลอตถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งต่างกับกีฟีดในตอนนี้ เขายิ้มอย่างผู้มีชัย กัตหันหลังแล้วเดินจากไป ทิ้งแคทก้าที่สับสนไว้ลำพังบนบันไดทางเดินของห้องจัดเลี้ยงนั้น ในขณะที่เธอจ้องมองไปที่บาดแผลของกัตครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ 20 ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ